สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพึ่งไม่ได้อัจฉริยะเมิน ดี เอส ไอ สางปมคดีแตงโมลั่นยื่นฟ้องตรงกับศาลวันที่ห้ามิถุนายนหกห้าที่ท่าเรือพิบูลสงครามมีพิธีทำบุญครบรอบหนึ่งร้อยวันให้กับแตงโมนิดาโดยมีต่อยดายศเดชจบพี่ชายของแตงโมนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงษ์และแฟนคลับเข้าร่วมพิธีช่วงท้ายนายดายศได้กล่าวขอบคุณทุกคนที่ไม่ทอดทิ้งแตงโมนายอัจฉริยะเปิดเผยว่าส่วนตัวนั้นไม่ให้ราคาบังแจ็คอยู่แล้วเพราะไม่มีราคาตั้งแต่ต้นสำหรับความคืบหน้าการดำเนินการของคดีนายอัจฉริยะกล่าวว่าขณะนี้การรวบรวมหลักฐานและร่างคำฟ้องเสร็จสมบูรณ์แล้วแต่ยังไม่ขอเปิดเผยหลักฐานค่อนข้างครบถ้วนแล้ววันที่แปดมิถุนายนจะนำหลักฐานบางอย่างไปมอบให้กับอัยการภาคหนึ่งจากนั้นจะเดินทางไปที่สำนักงานอัยการสูงสุดและสำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีเมื่อสอบถามถึงการตรวจคราบเลือดบนเรือทำไมเจ้าหน้าที่ตรวจไม่เจอแต่ตนเองตรวจเจอบริเวณฝั่งขวาของเรือจากนั้นวันที่เก้ามิถุนายนจะมีการแจ้งความดำเนินคดีกับเอกชนรายหนึ่งที่ให้การเท็จและร่วมทำลายพยานหลักฐานล้างคราบเลือดบนเรือนายอัจฉริยะกล่าวว่าหลังจากนี้ตนจะดำเนินการฟ้องตรงกับศาลและจะยกเลิกเรื่องทั้งหมดที่เคยไปยื่นที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ เพราะมองว่าเป็นหน่วยงานที่พึ่งไม่ได้มีพยานบางรายไปให้ปากคำแต่เจอพฤติกรรมนำข้อมูลเราไปให้บุคคลอื่นซึ่งการฟ้องศาลนั้นจะดำเนินการก่อนวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนเป็นวันที่อัยการจังหวัดนนทบุรีจะนัดผู้ถูกกล่าวหาหกคนในคดีฟังคำสั่งฟ้องทางตนจะทวงถามความคืบหน้าสิ่งที่เคยร้องขอความเป็นธรรมให้สอบแปดประเด็นเพิ่มเติมท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามรัฐขอบคุณครับ